ก็สวัสดีครับ FC แฟนคลับ และท่านผู้ชม ช่องบ้านลัคกี้2565นะครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับผมก็ วันนี้วันที่ 6นะครับวันที่6มกราคม2565นะครับผมก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝากนะครับผมวันนี้จะเป็นแนวทางของ เลข ไม่น่าลงทุนนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 17นะครับงวดประจำวันที่17มกราคม2565นะครับผม ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขกันนะครับเราก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก็ก่อนจะดูแนวทางเลขไม่ลงทุนวันนี้นะครับมาดู ของชุดเก่าก่อนนะครับชุดที่31นะครับชุดที่แล้วนะครับผม สำหรับ ชุดที่แล้วนะครับ เลขไม่น่าลงทุนชุดที่31นะครับเป็นงวดที่31นะครับเป็นงวดที่31 ก็ ผ่านนะครับผ่านทุก ทั้งบนทั้งล่างนะครับผ่านทั้งบนทั้งล่างนะครับ ข้างบนออก69นะครับก็96นะครับ96 96ไม่มีนะครับผม96ไม่มีนะครับ ไม่มี96นะครับผ่านนะครับผ่าน ส่วน ล่างนะครับ ล่างออก5 58นะครับผม58ไม่มีนะครับผ่านนะครับผ่านนะครับผ่านนะครับ รอยขีดค่านี่เป็นของงวดที่แล้วนะครับตั้งแต่ ทำคลิปนะครับผมไม่ใช่มาเพิ่งขีดค่านะครับ ก็ อันนี้ที่แอด85นะครับ85แอดนึกว่าออก85นึกว่าไม่ผ่านนะครับผ่านนะครับ ก็ผ่านนะครับเลขออก5 58นะครับไม่ใช่85นะครับ ข้างบน196นะครับข้างล่าง85นะครับ จะ58นะครับ ก็ผ่านนะครับผ่านหมดทุก ตัวนะครับผ่านหมดทุกตัวนะครับผมก็ ต่อไปเป็นงวดที่32นะครับ เป็นงวดที่32นะครับผม ก็ทั้งหมดที่แอดทำมานะครับ32งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่32นะครับผมก็ รู้สึกว่าเลขจะ ก็เดินดีนะครับรู้สึกจะเดินดีนะครับจะเดินดีนะครับ ก็ข้างบนนะครับข้างบนหลุดนะครับข้างบนหลุด แล้วนะครับหลุดแล้ว4งวดนะครับผมหลุดมาแล้ว4งวดนะครับ ใน32งวดนะครับเพิ่งหลุดไป4งวดนะครับข้างล่างก็เช่นกันนะครับข้างล่างก็ งวดที่4นะ หลุดงวดที่4นะครับหลุดมา4งวดแล้วนะครับผมหลุดมา4งวดแล้วนะครับ ก็ขออภัยพูดกลับไปกลับมานะครับ รัฐบาลไทย งวดวันที่17เดือนมกราคม ปี66นะครับผมเลขไม่น่าลงทุนนะครับเลขไม่น่าลงทุนนะครับ งวดที่32นะครับ งวดที่32หลุดไปแล้วนะครับหลุดไปแล้วนะครับข้างบนนะครับหลุดไปแล้วข้างบนข้างบนหลุดไปแล้วนะครับ4งวดข้างล่างหลุดไปแล้วครับ4งวดนะครับ หลุด บน4งวดล่าง4งวดนะครับ ก็ถือว่าสถิติ ก็ดีเดินดีนะครับก็ประมาณ8งวด7งวด8 7งวด8งวดนะครับ หลุดทีนะครับผม ก็มาตามต่อกันวันนี้นะครับ ต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าถ้าใครมีเลขนะครับถ้าใครมีเลข เด่นนะครับเลขเด่นที่มีเลขในเด่นในใจอยู่แล้วนะครับก็ให้ ลงทุนไปเลยนะครับถ้ามีเลขเด่นในใจถ้ามันชนกับ เลขดับนะครับก็ให้ลงทุนไปเลยครับ ถ้ามีเลขเด่นให้เอาเลขเด่นนะครับผมให้เอาเลขเด่นตัวเองนะครับ บางที เลขไม่น่าลงทุนนะครับเลขดับมันก็หลุดได้นะครับเพราะว่ารัฐบาล กองสลากไม่มีเลขดับนะครับ กองสลากไม่มีเลขดับนะครับผมก็ ให้ใช้เลขเด่นตัวเองนะครับ เด่นชนดับ เลือกเด่นนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับข้างบนนะครับข้างบน ก็มีเลข ที่ไม่ได้ลงทุนนะครับเลขไม่ได้ลงทุน81มองเห็นไหมครับ 81 18 88 89 80 85 98 08 52 53 54 55 56 57 59 95 94 25 10 11 12 18 19 91 90 99 01 02 08 09 45 41 44 แล้วก็ 42 นะครับ อันนี้ 48 ไม่ต้องเอานะครับผม เผื่อบางทีอาจจะเป็น เลขไม่ดับก็ได้นะครับ ก็ มาดูข้างล่างนะครับ ดูล่างนะครับ ล่างก็ จับ มีเลข 30 31 32 33 37 38 39 71 72 73 76 77 79 20 21 23 27 29 52 53 56 57 59 58ขออภัยครับ 80 81 82 83 87 89 88 ก็ เบิ้ลก็คงจะไม่มานะครับ 00 99 11 66 แล้วก็ 55 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม 00 99 11 66 55 นะครับ นี่คือเลข ไม่น่าลงทุนวันนี้นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เลขไม่น่าลงทุนรัฐบาลไทยงวด ประจำวันที่ 17 เดือนมกราคม 2565 นะครับ งวดที่ 32 นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อย่างน้อยก็ ทุนรายจ่ายเราลงไปเยอะนะครับผมนะครับ ถ้ามันตรงกับเลขที่เราจะซื้อก็ยังอย่าซื้อเยอะนะครับ ถ้า ตรงกับ ก็ลดไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า เลข ไม่น่าลงทุนในชุดนี้น่าค่อนข้างจะแม่นนะครับ ผมก็ ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับ แนวทางเลขไม่ลงทุนนะครับแนวทางเลขไม่น่าลงทุนวันที่17นะครับงวดวันที่17เดือน มกราคม 2566 นะครับ ก็มีประมาณ60ชุดนะครับทั้งหมด 60-70 ชุดนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ นะครับก็ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใช้สตินะครับใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ